สวัสดีค่ะคุณผู้ชมผู้ฟังคะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการหนังสือเสียงจากทางสถานีวิทยุกระจายเสียง 919 ค่ะกับดิฉันยุรวรรณผิวหลงดีพบกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้หนังสือคนเลี้ยงม้าค่ะตอนที่ 3ในที่สุดพ่อก็กลับมาแล้วไม่ใช่ความฝันพ่อนอนหลับสบายอยู่อีกห้องหนึ่งส่วนสู้ขณะที่นอนอยู่บนที่นอนสปริงอ่อนนุ่มเขาคิดถึงความแตกต่างที่นอนซึ่งนอนอยู่ขณะนี้กับรางหญ้าที่แข็งกระด้าง แสงจันทร์สาดส่องลงหน้าต่างเข้ามาครอบคลุมเนื้อที่บางส่วนของพรมโซฟาและผ้าคลุมเตียงและท่ามกลางแสงจันทร์สีนวลนั้นประสบการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นตอนกลางวันหวนกลับมาอีกครั้งมันลอยขึ้นเหนือความคิดอื่นๆครั้งแล้วครั้งเล่าปรากฏให้เห็นเด่นชัดสู้รู้ว่าเขาไม่สามารถปรับตัวเข้ากับสิ่งต่างๆในที่นี้ได้เลยพ่อกลับมาแล้วก็จริงแต่ต่างก็กลายเป็นคนแปลกหน้าการกลับมาของพ่อทำได้เพียงคุ้ยเขี่ยเอาความหลังเก่าๆที่ขมขื่นขึ้นมาเพื่อรบกวนความสงบในใจเขาเท่านั้น แม้จะเป็นฤดูใบไม้ร่วงแต่ดูเหมือนว่าอากาศภายในห้องยังร้อนอยู่เขาสลัดผ้าห่ม ขนสัตว์ที่คลุมตัวออกขยับขึ้นไปนั่งพิงพนักหัวเตียงแล้วเปิดที่ตั้งอยู่บนโต๊ะข้างเตียงเขานอนนิ่งไม่กระดุกกระดิก ขณะที่ใช้สายตากวาดไปสังเกตสิ่งต่างๆในห้องอย่างพินิจพิจารณาจนกระทั่งเหลือบเห็นร่างกายของตนเองขณะสู้สำรวจแขนที่เต็มไปด้วยกล้ามเนื้อเป็นมัดๆและเส้นเลือดที่น่องเท้าใหญ่ทั้งสองข้างอุ้งมือและส้นเท้าสากแข็งกระด้างเขานึกถึงคำสนทนาของพ่อเมื่อตอนบ่าย พ่ออนุญาตให้มิสซ่งไปทำธุระส่วนตัวของหล่อนได้หลังจากพวกเขาดื่มกาแฟเสร็จแล้วเริ่มเล่าให้เขาฟังถึงความก้าวหน้าของบริษัทที่พ่อเป็นเจ้าของเล่าถึงน้องชายต่างมารดาของพวกเขาซึ่งพ่อบอกว่าไม่มีความสามารถและถึงความปรารถนาของพ่อที่จะกลับมายังมาตุภูมิ แล้วถ้าหากเธอจะไปช่วยพ่อพ่อก็คิดว่านั่นเป็นรางวัลอย่างหนึ่งพ่อพูดพร้อมกับยิ้มสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อ30ปีก่อนทำให้พ่อเสียใจอย่างยิ่งพ่อรู้ว่าที่นี่เราเน้นเรื่องถิ่นกำเนิดมากและชีวิตเธอก็คงจะไม่ได้ผ่านมาอย่างสะดวกสบายบางครั้งพ่อเคยคิดว่าเธอคงจะตายไปแล้วด้วยซ้ำแต่พ่อก็ห่วงเธอตลอดเวลาบางครั้งยังนึกถึงเธอในลักษณะที่ยังเป็นกาทารกนอนอยู่ในอ้อมแขนของพี่เลี้ยงในวันที่คุณปู่เลี้ยงใหญ่ที่นานจริงพ่อจำได้ชัดเจนดูคล้ายกับเหตุการณ์นั้นเพิ่งจะเกิดขึ้นเมื่อวานนี้เองวันนั้นมีแขกเหรื่อมาจากเซี่ยงไฮ้เยอะแยะเธอรู้ไหมเธอเป็นหลานชายคนแรกของครอบครัวเดี๋ยวนี้ภายใต้แสงสว่างจากโป๊ไฟสีเขียวข้างเตียงสู้รู้สึกประหลาดใจขึ้นมาทันที เขาจ้องดูร่างกายที่แข็งแรงของตนเอง ขณะเรื่องราวสมัยเด็กๆ ซึ่งพ่อเพิ่งจะเล่าให้ฟังเป็นครั้งแรกก้องหู อยู่เขาทำให้เขาต้องเปรียบเทียบชีวิตในวัยนั้นกับปัจจุบัน สู้เริ่มค้นพบข้อแตกต่างที่แท้จริงระหว่างพ่อกับเขา เด็กชายคนหนึ่งซึ่งถือเป็นผู้สืบสกุลของครอบครัวที่เก่าแก่ร่ำรวย และเป็นที่ยอมรับของสังคมในเมืองเซี่ยงไฮ้ได้กลายเป็นกรรมกรผู้ใช้แรงงาน แต่สิ่งที่ผสมผสานเข้าไปในระหว่างการเปลี่ยนแปลงนั้นก็คือความขมขื่นและความชื่นชมกับผลงานของการทำงานหนัก เนื่องจากสู้เป็นบุคคลไร้บ้าน เขาจึงถูกจัดให้เป็นคนทำงานเลี้ยงม้า หลังจากผ่านการอบรมโดยการใช้แรงงานแล้ว ตอนเช้าพระอาทิตย์เริ่มทอแสงเหนือแมกไม้และหยาดน้ำค้างที่ยังเกาะอยู่บนใบหญ้า สะท้อนแสงเป็นประกายระยิบระยับ สู้จะไปเปิดประตูคอกสัตว์ บรรดาม้าและวัวควายจะพากันวิ่งออกมา มุ่งหน้าสู่ทุ่งหญ้า นกคุ้มและไก่ป่าจะพากันบินหนีจากพงหญ้า ส่งเสียงร้องตกใจ พวกนกกระพือปีกอย่างรวดเร็ว บินตรงไปสู่ทิวไม้ที่มองเห็นอยู่สิบๆประดุจลูกศร เขาเองกระโดดขึ้นหลังม้าแล้วควบออกไปตามเส้นทางเก่าแก่ ประหนึ่งการกระโจนออกสู่อ้อมอกของธรรมชาติ บางครั้งขณะนอนบนเนินดิน คนเลี้ยงม้าหนุ่มเคยมองขึ้นไปบนท้องฟ้า จ้องดูปุยเมฆสีขาวประดุจหิมะ ซึ่งเปลี่ยนแปลงรูปร่างอยู่เรื่อยๆ คล้ายชีวิตของตนเอง กระแสลมกระโชย ลูบไล้ทุกส่วนของร่างกาย เขารู้สึกสบายเพราะสายลมสดชื่นกับกลิ่นเหงื่อม้าและกลิ่นเหงื่อตัวเอง ซึ่งทำให้รู้สึกว่าชีวิตเคลิ้มฝันไปอย่างมีความสุข ขณะที่ร่างกายและละลายไปกับสายลมของป่าใหญ่ แม้เขาจะเป็นคน แต่ความเป็นคนก็ได้สูญไปกับธรรมชาติเสียแล้ว ผลก็คือความท้อแท้อยู่ในใจหายไปหมดสิ้น ความโศกเศร้าความขมขื่นในโชคร้ายถูกความรักชีวิตและความรักธรรมชาติเข้ามาแทนที่เสียหมด พอตกเที่ยง ม้าแต่ละตัวจะกินอิ่ม พากันเดินเรียงแถวออกมาจากพงหญ้าข้างบึงใหญ่ บางตัวสะบัดคอไปมา บางตวัดหางไล่ฝูงริ้นและเหลือบที่บินมาตอม พวกมันพากันยืนอยู่กลุ่มใกล้ๆ แล้วจ้องดูเขาด้วยสายตาอ่อนโยน บางครั้งหมายเลข7ซึ่งเป็นม้าสีขาวจะเดินวนเวียนรอบๆเพื่อนฝูง แล้วหยอกล้อกับม้าพิการหมายเลข100แต่ตัวที่ถูกหยอก ก็ไม่ยอมแพ้ มันจะหันหลังและเตะ ตอบเบาๆด้วยขาข้างพิการนั้น หมายเลข7จะรีบหลบอย่างรวดเร็ว แล้ววิ่งวนไปรอบๆฝูง ชูคอสูงขึ้นไปในอากาศ หยดน้ำสีขาวกระจายว่อนไปทุกทิศ เมื่อเห็นเช่นนั้น สู้จะหยิบแส้ยาวขึ้นมาถือ แล้วตะโกนใส่พวกมันอย่างดุดัน พวกมันจะพากันชันใบหูขึ้น ทั้งหมดจะหันไปจ้องตัวก่อกวน ทุกอย่างก็สงบลง คล้ายกับพวกนักเรียนคนชนที่ถูกดุหมายเลข7จะยืนแช่น้ำซึ่งลึกแค่เข่า เพื่อผ่อนคลายความตึงเครียดกล้ามเนื้อ สิ่งที่สัมผัสสายตาของคนเลี้ยงม้านี้ทำให้คิดว่าเขามีชีวิตอยู่ท่ามกลางฝูงสัตว์และคล้ายกับว่าตัวเองเป็นเจ้าชายในเทพนิยาย ซึ่งรายล้อมไปด้วยวิญญาณจำนวนมาก ภายใต้แสงแดดที่แผดเผาลงมาไม่ปราณี เงาเมฆจะเคลื่อนตัวไปช้าๆตามเชิงเขาที่ตั้งอยู่ไกลลิบ นกเป็ดน้ำเริ่มร้องเสียงดัง เมื่ออุณหภูมิของน้ำในบึงสูงขึ้น บริเวณนี้ไม่เพียงกว้างใหญ่ไพศาล แต่ยังสวยงามด้วย และที่นี่เองที่คำว่ามาตุภูมิ ซึ่งแม้จะเป็นแค่นามธรรมก็อธิบายมาให้ชัดเจนว่าคนเลี้ยงม้าเป็นหนุ่มพอใจแล้ว และความรู้สึกสงบที่บังเกิดขึ้นในใจ ถึงชีวิตจะผ่านอะไรต่อมีอะไรมามากมาย เขาก็ยังสวยมันก็ยังสวยงามที่สุดทั้งธรรมชาติและการออกแรงทำงานสอนในสิ่งที่ไม่สามารถเรียนรู้ได้จากห้องเรียน บางคราวจะมีฝนห่าใหญ่ปกในทุ่งหญ้าเลี้ยงสัตว์ ตอนแรกดูคล้ายกับฉากสีดำขึงพาด จากยอดเขาและลูกหนังไปยังยอดเขาอีกลูกหนึ่ง ต่อมาจะพัดปกคลุมเข้ามาใกล้ๆ ใกล้เข้ามาและหลังจากนั้นจะถูกเหยียบด้วยเปาะเปลงลงมาก่อน สายฝนก็เริ่มกระหน่ำลง บริเวณท้องทุ่งกว้างใหญ่ ก็ถูกปกคลุมไปด้วยหมอกสีขาว ขณะฝนกำลังมา สู้จะต้อนฝูงม้าของเขาไปสู่ทิวป่า เพื่อหาที่กำบัง เขาถือแส้ยาวในมือ กระโจนขึ้นหลังม้า ควบไปรอบๆฝูง แล้วตะโกนไล่ด้วยเสียงดัง ในตอนนั้นเขารู้สึกว่าตนเองเป็นคนแข็งแรงและมีประสบการณ์ หาใช่บุคคลที่มีความไร้สามารถไม่ แต่การต่อสู้อย่างหนักจากฝน ลม ยุง ลิ้น สู้เริ่มสร้างศรัทธาในชีวิตใหม่ขึ้นมา คนพวกนั้นจากแต่ละกลุ่มจะมีโอกาสอยู่ร่วมกันแต่ละช่วงมีพายุฝนเท่านั้น พวกเขาเบียดกันในเพิงแคบ ดูคล้ายกับเรือลำเล็กๆ ที่กำลังทอดสมออยู่กลางทะเล อากาศภายในเพิ่งจะเย็นชื้นและมีกลิ่นควันยาสูบเลวๆปะปน สู้จะมีโอกาสได้ยินคำสนทนานิทานตลกของบรรดาเพื่อนๆที่เพิงพักนี้ และรู้ว่าพวกเขาไม่ได้ลงทุนลงแรงด้วยชีวิต แต่ด้วยความรู้สึกความปรารถนาที่ยุ่งยาก และพวกเขา เป็นคนซื่อสัตย์ เป็นคนง่ายๆ พวกเขามีความสุขแม้จะต้องทำงานหนัก สู้เริ่มอิจฉาบรรดาเพื่อนๆ เขาว่าแกเป็นฝ่ายขวา หมายความว่าอย่างไร แกชาวอายุราว60 ปี คนถามหนึ่ง